สวัสดีครับ ก็เป็นโอกาสนั้นดีนะครับ ที่ปีนี้นี่ สำนักกิจการพิเศษมีอายุครบ 30 ขวบพอดี พอดีนะครับ อาจจะกว่านิดหน่อย เพราะกำลังหาว่า มันเกิดขึ้นมาจริงๆ ช่วงไหนยังไงนะครับ แต่ความจริงแล้ว ถึงแม้จะก่อตั้งขึ้นมาในสมัยผมเป็นอธิการบดีครั้งแรกในปี 38 ก็จริงอยู่ แต่ว่า มันมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะครับ ในส่วนนั้นตรงที่ว่า มันเริ่ม ทีแรกเลยทีเดียวเนี่ยมันเป็นส่วนที่ทาง คหกรรมศาสตร์เนี่ยครับเขาจัดโครงการอาหารกลางวันขึ้น อันนี้คหกรรมศาสตร์ที่จัดโครงการอาหารกลางวันขึ้นเนี่ย มันเป็นโครงการที่จัดซ้อนกับโครงการอาหารกลางวันของมหาวิทยาลัยเดิม โครงการอาหารกลางวันเดิมเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับสำนักกิจการพิเศษนะครับ ขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยโดยตรงเลยเพราะ เป็นนักศึกษาที่อยู่หอพัก แล้วก็มี นักศึกษาที่ไปกลับอยู่ไม่เท่าไหร่เลยนะครับ ก็อยู่หอพักก็จัดอาหารให้อะไรให้ ก็เริ่มเป็นครัวมาก่อน ก็เป็นในส่วนหนึ่งก็มี โรงครัวอยู่สองที่ ที่หนึ่งก็คือทางขึ้นสระ อีกที่หนึ่งก็คือส่วนที่เป็นที่ตั้งของอาคาร โรงแรมในปัจจุบันนี้ครับ ก็จะมีสองที่ ที่ตรงนั้นก็จะเป็นที่ที่เป็น อาจารย์นั่งรับประทานอาหารกลางวันกัน แล้วก็ในส่วนตรงทางขึ้นสระ ที่ปัจจุบันนี้เป็นครัว 12 เนี่ยก็จะเป็นในส่วนที่เป็น โรงอาหารสำหรับนักศึกษานะครับ นักศึกษาตอนนั้นก็กินข้าวถาดกัน ครับเป็นหลุม อาจารย์ก็กินข้าวถาดเป็นหลุมเหมือนกันนั่นแหละครับข้าวหลุม ไปเรื่อย ทีนี้ทางคหกรรมศาสตร์เนี่ยก็มีเด็กเพิ่มมากขึ้น พอเด็กมากขึ้นเนี่ยก็ทำผลผลิตออกมา ไม่ว่าจะเป็นอาหารมีขนมมีคุกกี้หรืออะไรต่างๆเนี่ยออกมาเยอะ ก็เลยถือโอกาสเนี่ย จัดเป็นโครงการอาหารกลางวันขึ้นมา เป็นโครงการอาหารกลางวัน2โครงการอาหารกลางวัน1เนี่ยครับพอจัดเรื่องขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีโครงการหนึ่งคือโครงการสระว่ายน้ำที่เราจัดขึ้นมาเนี่ย โครงการสระว่ายน้ำกับโครงการอาหารกลางวันของเราเนี่ยนะครับ เป็นโครงการที่ ขออนุญาตในขณะนั้นนะครับ ขออนุญาตกรมการฝึกหัดครู มีข้อบังคับต่างหากเลย มีระเบียบต่างหากเลย ที่ เป็นแห่งแรกเลยที่มีระเบียบว่าโดยการจัดอาหารกลางวันขายบริการต่างๆแล้วเนี่ยแล้วเงินรายได้ไม่ต้องส่ง ครับคือหมายว่าเอามาใช้จ่ายในการบริหารมหาวิทยาลัยได้เลย สระว่ายน้ำก็เช่นเดียวกัน สระว่ายน้ำเป็นตัวบังคับให้นักศึกษาเนี่ยทุกคนที่เป็นผู้หญิงในขณะนั้นทั้งหมดเลยนะครับว่ายน้ำให้เป็น เป็นกิจกรรมที่ มีในส่วนเฉพาะของสวนดุสิต แล้วตอนหลังสระว่ายน้ำก็มีในส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าโครงการบริหารกายเพื่อสุขภาพ ในศาลาชื่นอารมณ์ในขณะนั้นก็จะเป็น ออกกำลังกายมีเรียนบัลเล่นะครับข้างล่างตรงที่เป็น graphic site ในปัจจุบันก็จะเป็นห้องทำผม สำหรับคนที่เรียนว่ายน้ำมาแล้วก็มาทำผมแล้วก็มาเรียนบัลเล่ต่ออะไรต่างๆนี้มันก็จะเป็นในส่วน มันเริ่มขึ้นมาน่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นก่อนนะครับ จนกระทั่งมาถึง ทีหลังเนี่ย กิจการมันเติบโตขึ้นเพราะว่ามีเด็กมากขึ้น พอมีเด็กมากขึ้นก็จะมีกิจการพิเศษที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนและมีผลผลิตที่เหลือ แต่ก่อนนี้เบเกอรี่เนี่ยครับมันเป็นผลผลิตที่ เราทำคุกกี้ นะครับแล้วเด็กทุกคนเนี่ยนักศึกษาที่เรียนคหกรรมจะต้องเรียนทำคุกกี้คุกกี้เนยเนี่ยครับเป็นจุดเริ่มแรกของการ ทำยังไงเพราะตอนนั้นเด็กนักศึกษาที่ทำเนี่ย ก็ ทำแล้ว แจกให้อาจารย์มั่งเพื่อนนักศึกษากินด้วยกันมั่งจนกระทั่งอาจารย์เห็นนักศึกษาคหกรรมศาสตร์ถือถาดเบเกอรี่มา ก็เบิร์นหน้าหนีเลยครับก็กินกันจนกระทั่งเบื่อแล้ว ทำยังไงนะครับก็จะเป็นความคิดของ ตอนนั้นน่าจะเป็นความคิดของท่านอาจารย์ลำพองนี่แหละที่บอกว่า ก็ขายให้กับผู้ปกครองสิสมัยอาจารย์เลครับอาจารย์เลทำไปก่อนเราขายให้ผู้ปกครอง นะครับว่า ผู้ปกครองก็ชอบเนื่องจากว่าเป็นวัตถุดิบที่ดีอะไรต่างๆเหล่านั้นขายให้พอสมัยอาจารย์ลำพองก็ทำให้เบเกอรี่มันใหญ่ขึ้นพัฒนาขึ้นมา นอกจากคุกกี้แล้วก็เป็นเค้กอย่างอื่นๆผสมเข้าไปด้วย ครับนั่นเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆพอมาถึงในสมัยผมก็มีการมองว่า มันไม่ได้แต่จะมีเฉพาะในสระว่ายน้ำหรือในส่วนของเบเกอรี่และกิจการอื่นๆที่เรามีความเชี่ยวชาญและมีความสนใจในตัววิชาชีพเนี่ย อาคารโรงแรมเป็นอีกอาคารหนึ่งที่เกิดขึ้นในสมัยที่การลำพองที่ของงบประมาณตั้ง ในส่วนนี้ เราก็เอาการโรงแรมนี่ครับมาดูแลตอนนั้น ในส่วนของ กิจการโรงแรมมันขึ้นอยู่กับวิชาการ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับในหน่วยงานใดนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝ่ายบริหารเบเกอรี่เนี่ยขึ้นอยู่กับสำนักงานอธิการบดีในตอนนั้น แต่โรงแรมเนี่ยขึ้นอยู่กับ รองอธิการฝ่ายวิชาการโดยตรงเลย นะครับแล้วก็มีทีมงานที่มาช่วยกันดูช่วยกันอะไรต่างเป็นการขอแรงกันมาช่วย นะครับมากกว่าที่จะเป็นการจัดตั้งทีมงานหรือการทำงานขึ้นมา จนกระทั่งมองว่า เฮ้ยมันน่าจะจัดเป็นกิจกรรมที่เพิ่มเติมมากขึ้นเพราะเราก็มีการจัดการศึกษาหลายรูปแบบ นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมแล้วมีอาหารขายอีกต่างหาก นะครับก็มีการตั้งครัวของโรงแรมเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ ครัวของโรงแรมนี้ตั้งขึ้นมาก็เป็นครัวที่ สมบูรณ์แบบที่สุดในขณะนั้น ครับเป็นครัวที่ใช้บริษัทอ l ไลเมทัลซึ่งขณะนั้นทำเครื่องครัวส่ง บนสายการบินการบินไทยนี่ใช้เครื่องครัวของ Allied Metal ทั้งนั้นนะครับตอนแรกที่เราไปติดต่อ Allied Metal ทางบริษัทก็ยังถามผมเลยว่าอาจารย์เอาจริงหรือเปล่า มันแพงนะ แต่คุณภาพดีเราก็บอกเอาจริง นะครับ ขณะนั้น เราก็ทำตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็เติบโตในทางด้านต่างๆเพิ่มมากขึ้น ในปีปัจจุบันนี้สิ่งที่เราก่อตั้งขึ้นมาครั้งแรกๆก็ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและพัฒนาให้สมบูรณ์แบบมากขึ้นทันสมัยมากขึ้นก้าวหน้ามากขึ้น และร่วมกันทำมากขึ้น ในส่วนที่เป็น fitness center เองแต่เดิมนั้น ครับเราก็ทำเป็นที่ออกกำลังกาย เฉพาะในส่วนหนึ่งหลังจากที่มีสระว่ายน้ำแล้ว ทำมา ในปีนี้เราก็ปรับปรุงใหม่ใช้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรต่างๆใหม่ ต่างครัว 12 ครัว 11 ก็ทำใหม่ปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ครับรวมทั้งในหน่วยงานอื่นๆที่เป็นของกิจการพิเศษ โรงแรมห้องอาหารก็ทำให้ใหม่อะไรต่างๆมันเป็นของใหม่หมดเลยนะครับปีนี้ที่พัฒนาขึ้นมาทั้งนี้ นี่ในนโยบายที่เรามองกันว่า ต่อไปจะทำยังไง มันจะต้องมีมาตรฐานอันหนึ่งที่เด็กกับนักศึกษาเนี่ยนะครับ กับ ในส่วนของการทำงานมันต้องไปผสมผสานกันให้ได้ เพราะมันจะต้องถือว่าเป็นลักษณะหนึ่งของ learning factory นะครับในส่วนหนึ่งที่เราเรียกกันในปัจจุบันนี้ว่า เป็นโรงงานที่สามารถที่จะเอานักศึกษาเข้าไปฝึกงานได้ในระบบเลย ครับมันจะได้ให้เพิ่มประสบการณ์ความรู้ความสามารถของเด็กให้ดีขึ้น ในการทำตรงนี้ครับเราก็มองว่าถ้าเราใช้ของเดิมๆของเก่าหรืออะไรต่างๆไม่ทันสมัย เด็กที่จบไปก็ฝึกงานในส่วนของเก่าไปทำงานจริงก็ทำไม่ได้ ครับแต่เด็กเราสามารถที่จะทำได้ก็เพราะว่าเครื่องมืออุปกรณ์เราเป็นของใหม่ทั้งหมด ครับแล้วเป็นทันสมัยทั้งนั้นเลย แม้กระทั่งการใช้ combi oven เนี่ยครับ ซึ่งเป็น สิ่งแรกที่ โรงแรมใช้มาก่อนแต่เราได้มาใช้เป็นแห่งที่สองรองจากโรงแรมต่างๆที่ใช้ โรงแรมหลายแห่งยังมีเครื่องมือไม่ดีเท่าเราเลยนะครับโรงแรม เราในการฝึกต่างๆนั้นรวมทั้งเครื่องมือต่างๆที่เราพัฒนาขึ้นมา ตอนนี้สิ่งที่มัน ลำบากอยู่อย่างหนึ่งคือเมื่อพัฒนาขึ้นมาแล้วสวยงามมีคนสนใจใช้งานได้ดีพัฒนา การดูแลครับเป็นสิ่งจำเป็น เพราะนโยบายจริงๆแล้วของการพิเศษเนี่ยคือนโยบายที่จะทำยังไงที่จะทำให้การบริการนั้นมีคุณภาพ กับการดูแลเครื่องมือ ผมยังมองเลยว่าในส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย ในส่วนของฟิตเนสเนี่ยเราก็น่าจะมี technician อยู่ คือเครื่องมือเนี่ยเวลาที่เราใช้มัน ใช้เยอะๆนะครับเพราะนักศึกษาเราเยอะเนี่ยใช้เยอะ มันเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการบำรุงรักษาก่อน ทีนี้คนที่ต้องไปตรวจดูเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ดูแลตรงนั้นอย่างเดียว ต้องมีความรู้ความสามารถที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรกลต่างๆด้วยที่ออกกำลังกาย นะครับหลายๆเรื่องตอนนี้ก็มี คนเล่นเริ่มคอมเพลนแล้วว่า มันเริ่ม เสื่อมลงนะ มันต้องปรับปรุงให้มากขึ้นนะครับหรืออะไรต่างๆแบบนี้ แม้กระทั่งการเวทน้ำหนักหรืออะไรต่างๆเราก็ไม่เคยเทสทดสอบ แล้วก็ไปเล่นอย่างเดียวนะแต่จริงๆแล้วมันต้องมีการทดสอบเครื่องมืออุปกรณ์เป็นประจำ ในปัจจุบันเพื่อจะให้มัน คงคุณภาพที่ดีของมันไว้ ครัวก็เช่นเดียวกัน เครื่องมืออุปกรณ์เมนูอาหารเรื่องต่างๆนั้นก็เหมือนกับที่ เคยท้วงกับผอ.สำนักกิจการพิเศษว่า ในส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยเราไปทำเมนูเป็นผัดไทยกุ้งสดอย่างเงี้ย แต่เดิมมันอาจจะใช้ได้นะครับพอเราซื้อกุ้งสดมาทำ ปัจจุบันมันเป็นกุ้งแช่แข็งทั้งนั้น เอามาทำให้มันละลายแล้วมันก็ไม่ใช่สดแล้ว รสชาติมันจะเพี้ยนใหม่ทำไมนั้นไม่เปลี่ยนเมนูใหม่เป็นผัดไทยกุ้งทอดซะตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนหรือยังนะครับแต่ว่า ให้มองว่าถ้าใช้กุ้งสดแล้วคนกินก็จะมองว่าทำไมมันนิ่ม ครับ ซึ่งมันผิดปกตินะครับแล้วเขามากุ้งสดกับกุ้งนิ่มเพราะกุ้งนิ่มมันหมายถึงกุ้งแช่แข็ง ครับแล้วกุ้งสดมันต้องตัวแข็งไปก่อนเลย นะครับ นี่ถ้าเราทำอย่างนั้นได้ เปลี่ยนเมนูมั่งปรับปรุงเมนูมั่ง มันจะดีขึ้นรวมทั้งการพัฒนาอาหาร คำว่าอร่อยของคนเราเนี่ยนะครับเราใช้ บางครั้งใช้ลำบากเพราะอร่อยของคนหนึ่งกับอร่อยของอีกคนหนึ่งไม่เหมือนกันแต่ทำยังไงที่จะทำให้เป็นมาตรฐานดิ ถ้ามันไม่อร่อยมันก็ต้องไม่อร่อยแบบนี้แต่มันเป็นคุณภาพอะไรที่เราเคยคุยอยู่เสมอว่า สิ่งหนึ่งที่เราเน้นย้ำในส่วนหนึ่งของเราก็คือว่านโยบายของการดูแลวัตถุดิบ วัตถุดิบต้องสมบูรณ์แบบนะครับสะอาดถูกสุขอนามัย แล้วก็ ทำยังไงที่จะทำให้ มันมีคุณค่าทางอาหารทางหลักโภชนาการที่ถูกต้องมีการตัดแต่งวัตถุดิบมีการเตรียมวัตถุดิบก่อน ไม่ใช่ซื้อมาจากตลาดยังไงแล้วมาตัดแต่งอย่างนั้นเลย คงไม่ใช่อย่างนั้น ครับการตัดแต่งวัตถุดิบนั้นจึงเป็นการตัดแต่งที่เป็นนโยบายหนึ่งของเราว่า เราควรจะเน้นในการทำตรงนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีคุณภาพของวัตถุดิบมีคุณภาพของเครื่องมือพื้นที่สวยงาม มันก็ต้องดูแลว่าเราที่ทำให้ไปสวยงามปัจจุบันมันต้องแก้ยังไง มันเหมือนโรงแรมเนี่ย ตอนนี้เราปรับห้องอาหารโรงแรมสวยงาม V1 ก็สวยงามแล้วนะครับแต่มันมีจุดอ่อนอันหนึ่งคือตรงที่กระจกหน้าที่คนเดินเข้าไปก็จะมองเห็นคนที่นั่งอยู่ใน V1 ชัดเจนขึ้น นะครับมันก็เหมือนกับมองตู้ปลานะครับคนที่นั่งใน V1 เหมือนกับเป็นปลาอยู่ในตู้คนที่เดินผ่านก็มองตู้ปลามีปลากี่คนคุยกันว่าไง ถึงแม้จะไม่ได้ยินเสียงแต่ก็มองเห็น มันน่าจะทำไง เอาต้นไม้ช่อดอกไม้ไปปิดไว้ไหม แต่งไหมหรือจะแต่งเป็นฟิล์มหรืออะไรแล้วแต่ แต่ผมก็ยังไม่เห็นด้วยนะครับที่จะแต่งเป็นฟิล์มให้มันทึบหรืออะไรมันน่าจะช่อดอกไม้หรือว่ากระจกันดอกไม้เล็กๆที่ตั้งให้บังได้มองเห็น ไม่ชัดเจนนะมันก็เป็นดีขึ้น ครับแล้วมันมีเสียงก้องใช่ไหมในช่วงนี้มันก็ต้องไปดูว่า จะทำยังไงเพราะมันทำให้การกินอาหารมีเสียงดังมากขึ้น มันก็ต้องมีการจัดแต่งดอกไม้ที่เรามีอยู่เนี่ยให้เข้าไปเสริมเข้าไปอันนี้คือการพัฒนาคุณภาพของสิ่งที่มีอยู่ให้ดีที่สุด แล้วเราก็มองว่าคุณภาพของการบริการเป็นยังไง ถ้าเรามองตรงนี้ได้เนี่ยมันก็มีการพัฒนาเป็นแนวทางว่าการบริการตรงนี้เป็นยังไงแล้วถ้าจะเอานักศึกษามาฝึกยังไง นักศึกษาเขาเรียนรู้มาระบบหนึ่งของเราเป็นระบบหนึ่ง ทำยังไงที่จะให้ผสมผสานกลมกลืนและตอบคำถามได้ เพราะในนโยบายต่อไปของกิจการพิเศษก็ควรจะเน้นในเรื่องของคุณภาพของวัตถุดิบ ครับ เป้าหมายของงานบริการ และการสื่อความหมายในการที่อธิบายได้ว่า ตัวแต่ละอย่างนั้น มันมีคุณภาพเป็นยังไง อาหารแต่ละอย่างอธิบายได้ที่มามันเป็นยังไงทำไมถึงเรียกอย่างนั้น หรืออะไรต่างๆมันทำให้เกิดการเรียนรู้ในเรื่องของความเข้าใจ ในเรื่องของผลผลิตหรือทำงานต่างๆได้ด้วยดี ครับการใช้เครื่องมือสอนเด็กได้ไหม แต่ก่อนนี้คนสอนคหกรรมศาสตร์นั้นอาจารย์ไม่ได้สอนการใช้เครื่องมือหรือการทำแม่ครัวทั้งนั้นสอน แต่ตอนหลังเราก็มาเปลี่ยนไว้อาจารย์มาช่วยสอนทำอะไรต่างๆมากขึ้น เพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้มองกัน พูดกันตรงๆได้ไหมอะไรที่ดีก็พัฒนาขึ้นไปให้ดีมากขึ้น อะไรที่ยังเป็นจุดอ่อนก็พูดกันตรงว่ามันมีจุดอ่อนอะไรแล้วจะแก้ไขยังไง นั่นคือเป้าหมายของปีนี้นะครับของนโยบายว่า เราต้องตั้งเป้าไว้ข้างหน้าไปเลยว่าตั้งแต่ปีนี้แล้วเป็นยังไง ครับแล้วก็ในงานบริการต่างๆที่เราดูแลอยู่ การให้บริการนักศึกษาเพียงพอไหม ต้องคำนึงถึงในตามนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ปีนี้ครับอธิการใหม่ก็เปลี่ยนแล้ว นะครับแล้วก็ครบปีไปแล้วนะครับอธิการใหม่ท่านก็ดูแลกิจการพิเศษมาก่อนเนี่ยท่านน่าจะเข้าใจในบทบาทตรงนี้ได้ดีขึ้นเราก็ควรจะทำได้ดีขึ้น มันเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาอย่างหนึ่งของมหาวิทยาลัยนะครับ ในส่วนของกิจการพิเศษไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ ถึงแม้ว่าหน่วยงานตอนนี้ปัจจุบันนี้มันจะเล็กลงไปกว่าเดิมหลังจากที่เกิดขึ้นใหม่ๆมี10กว่าอย่างนะครับตอนนี้มันเหลือไม่ถึงแล้วเนี่ย แต่มันพัฒนาอย่างอื่นต่อไปได้ยังไงอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ครับอันนั้นก็ฝากไว้เป็นความหวังว่าในส่วนหนึ่งแล้ว เราเติบโตมาจากกิจการพิเศษเราก็ควรจะดูแล เข้าใจแล้วก็พัฒนามันขึ้นให้ดีที่สุด ก็หวังว่า ช่วยกันทำช่วยกันคุยก็จะทำให้กิจการพิเศษเติบโตไปได้ เป็นอย่างดีนะครับก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตข้างหน้า ครับขอบคุณครับ
ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะพูดว่าท่านฟัง ในพิธีเปิดของท่านพิทักษ์ ที่เป็นอธิการบดี แล้วก็ท่านศิโรจน์มาแล้ว สรุปได้ชัดเจนเลยนะครับว่า ตอนนี้คือยุคทองของกิจการพิเศษ ที่ผมพูดว่า ยุคทองของกิจการพิเศษก็เพราะเหตุที่ว่า เรื่องของ ประวัติความเป็นมาเรื่องของนโยบาย ทั้งสองท่านพูดนี่สอดรับกัน ทีนี้ผมก็จะมาชวนพวกเราทุกคนเนี่ย คิดตามท่านและบอกเอ๊ะที่พูดมาต่างๆทั้งหมดเนี่ย แล้วสู่การปฏิบัติอย่างไร ทุกคนสามารถจะหยิบมือถือขึ้นมานะครับแล้วเข้าไปใน Google แล้วก็เซิร์ชคำว่า The Power of SDU Google บอกแล้วนะครับท่านต้องรู้ทัน Google เพราะฉะนั้น ที่บอกว่ายุคทอง เพราะว่าท่านอธิการพิทักษ์เนี่ยเติบโตมาจากรองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ ไอ้ตรงนี้ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะ แล้วท่านก็บอกว่านโยบายของท่าน ก็คือ The Power of SDU เนี่ยต้องกระจายอยู่ครอบคลุมทุกหน่วยงาน ลองมาดูสิครับว่า กิจการพิเศษของเราเท่าที่ทำมาตามที่ท่านศิโรจน์ ได้พูดถึงการก่อตั้งและดำเนินการมาเนี่ย ถ้าพูดถึง power แรกแน่นอน power of academic excellence เรื่องของวิชาการ ทำหรือยัง เป็นแหล่งฝึกงานไหม มีองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นใหม่ไหม ไอ้ตัวนี้ต้องเป็นตัวที่ตอบสนอง มันจะเห็นคุณค่าของมหาวิทยาลัย ในแง่ของการที่ เป็นเลิศนะครับ ในเรื่องของวิชาการ นะทั้งนักศึกษาฝึกงานอะไรต่างๆเราใส่ใจแค่ไหน มา power ตัวที่2ก็คือ power of research and innovation งานวิจัย ที่เกิดจากการปฏิบัติการ มีไหม นวัตกรรมใหม่ๆที่เราบอกว่าเอ้ยใครมาดูงานอะไรก็บอกอันเนี้ยได้มาจากกิจการพิเศษของสวนดุสิตเลย มีไหมนะครับถ้ามาอันที่3ก็เป็นเรื่องของ Student and Alumni นักศึกษาปัจจุบันเนี่ยพอเข้ามาเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าเขามาสมัครกิจการพิเศษเลยขอทำงาน นะครับ อยากจะเป็นเชฟอยากจะเป็นผู้ประกอบการอาหาร นี่ขนาดปีแรกนะเด็กสมัยนี้จะไม่บอกว่ารอให้เรียนจบก่อนแล้วค่อยทำนะครับเพราะฉะนั้นการสมัครงานต่างๆเหล่านี้ ก็อยากบอกว่า power ตัวนี้สำคัญ ถ้านักศึกษาปัจจุบันเนี่ย ได้เรียนรู้มีประสบการณ์ จากกิจการพิเศษในด้านต่างๆไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวนะอาจจะฟิตเนสด้วยอะไรต่างๆด้วยเนี่ย พอเขาไปเป็นศิษย์เก่า สิ่งที่ระลึกถึงความจดจำตรงนี้จะติดตัวเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้น student ที่เป็น and alumni เนี่ย มันเป็นตัวสอดรับกัน นะและโดยเฉพาะท่านพิทักษ์นี่เน้นอยู่ตลอดเวลาว่า ศิษย์เก่าต้องเข้มแข็ง ถ้าศิษย์ปัจจุบันยังไม่เข้มแข็งอย่าหวังครับว่าศิษย์เก่าจะเข้มแข็ง ถ้าศิษย์ปัจจุบันไม่ประทับใจกับกิจการพิเศษไม่ได้อะไรจากกิจการพิเศษเลย อย่าไปหวังถึงตัว ศิษย์เก่านะครับ อีกประเด็นหนึ่ง อันนี้เรื่องของ Community นะครับ Engagement ซึ่ง เราเนี่ย ก้าวเข้าสู่การพัฒนาที่มุ่งไปถึงชุมชนและท้องถิ่น นะครับก็ถามกันตรงๆว่าอย่างหอมขจรฟาร์มที่ได้รับการยอมรับเนี่ย กิจการพิเศษเข้าไปมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนอย่างไรลองคิดกันดูนะครับ และอีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็คงข้ามไม่ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องของ power of next learning ในเมื่อเรามี OWL นะครับที่เป็นพื้นที่การเรียนรู้และท่านศิโรจน์ก็บอกว่าพื้นที่การเรียนรู้เนี่ย OWL ไม่ใช่อยู่ที่สำนักวิทยาบริการเท่านั้นมันต้องไป ทุกพื้นที่ เราก็ถามว่า แน่นอน พื้นที่โดยตรงก็คือสำนักกิจการพิเศษที่มีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะเลยนะ ครัวต่างๆที่สร้างขึ้นใหม่ที่ดีปรับปรุง นะครับมีบุคลากรต่างๆไอ้ตรงนี้ มันเป็น พื้นที่การเรียนรู้ แล้วก็มีอื่นๆที่จะต่อยอดไหมนะครับนี่ยังไม่รวมถึงเรื่องของ power of management ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการ ซึ่งสำนักกิจการพิเศษเนี่ย เป็นต้นแบบอยู่แล้วทำต่างๆได้ดีอยู่แล้ว ผมจะคิดว่า นโยบายที่ท่านพิทักษ์ให้มา ท่านศิโรจน์ให้มา และตอนนี้สังคมเนี่ยก็พูดถึงนะ Power of SDU เนี่ยไม่ได้ ดังอยู่แค่ในมหาวิทยาลัยนะ search เข้าไปใน Google เขาขึ้นมาเลยรู้เลยว่ามันคืออะไร ก็จะมีคนที่คอยทดสอบอยู่ว่าไอ้ที่พูดไว้นโยบายที่แถลงไว้ทำได้ไหมผมยังอยากจะเชิญชวนว่า สำนักกิจการพิเศษนะครับเริ่มต้นทำตรงนี้ แล้วก็บอกมาเป็นระยะระยะว่าทำไปสำเร็จแล้วเท่าไหร่ อย่าลืมนะครับตอนนี้1ปีในสมัยของท่านพิทักษ์ เป็นอธิการบดี นะครับ1ปีแล้วครบไปตั้งแต่9กรกฎาคม ที่ผ่านมานะครับโทษ9พฤษภาคม ใช่ไหม ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ก็ครบไปแล้ว นะครับ เมื่อครบแล้วเนี่ยลองมาทบทวนกัน แล้วก็เอาตรงนี้ไปปฏิบัติให้เป็นจริง ก็ขอให้ทุกคนโชคดี การที่จะโชคดีหรือไม่โชคดีก็คือว่า ฟังจากสองท่านที่พูดมาแล้วเนี่ย ได้มอบหมายงานอะไรบ้าง และเราจะปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนผมเพียงแต่ชี้แนะให้เห็นว่า แนวทางของการปฏิบัติควรจะเป็นอย่างไร นะครับส่วนจะทำได้มากน้อยแค่ไหนก็เป็นฝีมือของพวกเรา เชื่อครับเชื่อใน power ของตัวกิจการพิเศษที่ดำเนินการมาจนถึงวันนี้ ขอบคุณครับขอให้โชคดีครับ